ครั้งที่ 212
เสรีเทพบุตรได้กราบทูลว่าน่าอัศจรรย์พระเจ้าข้าไม่เคยมีมาพระเจ้าข้าพระดำรัสนี้พระผู้มีพระภาคตรัสแจ่มแจ้งแล้ว ทำไมแจ่มแจ้งกับเสรีเทพบุตร แจ่มแจ้งแก่เสรีเทพบุตรเพราะเหตุว่าท่านได้เกิดเป็นเทพบุตร ได้เสวยผลของบุญได้รับผลของบุญที่ได้กระทำไว้แล้วในอดีตเป็นการพิสูจน์พระดำรัสของพระผู้มีพระภาค เพราะฉะนั้นธรรมะจึงแจ่มแจ้งแก่เสรีเทพบุตร ซึ่งเสรีเทพบุตรก็ได้กราบทูลอดีตชาติของท่าน แด่พระผู้มีพระภาคซึ่งมีข้อความโดยย่อว่า ในอดีตชาติ เสรีเทพบุตรได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินมีพระนามว่าเสรี เป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้กล่าวชมการให้ทาน ที่ประตูทั้งสี่ด้านพระองค์ได้ให้ทานแก่สมณพราหมณ์ คนกำพร้าคนเดินทางไกลวณิพกและยาจกทั้งหลาย ครั้นต่อมา พวกฝ่ายในพากันเข้าไปหาพระองค์และได้ทูลปรารภขึ้นว่า พระองค์ทรงบำเพ็ญทานแต่พวกฝ่ายในไม่ได้ให้ทาน เป็นการชอบที่พวกฝ่ายในจะได้อาศัยพระองค์ให้ทานกระทำบุญบ้าง ซึ่งพระองค์ก็ทรงดำริว่าพระองค์เองก็ทรงเป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้กล่าวชมการให้ทาน เมื่อมีผู้มาทูลว่าจะให้ทานเช่นนี้พระองค์จึงทรงมอบการให้ทานที่ประตูด้านแรกแก่พวกฝ่ายในไป พวกฝ่ายในก็พากันให้ทานในที่นั้นทานของพระองค์ก็ลดไป ครั้นต่อมาพวกกษัตริย์พระราชวงศ์ก็พากันไปเฝ้าทูลปรารภว่าเป็นการชอบที่พวกกษัตริย์พระราชวงศ์จะได้อาศัยพระองค์ให้ทานกระทำบุญบ้าง ซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงมอบประตูด้านที่สองให้แก่พวกกษัตริย์พระราชวงศ์ไป พวกกษัตริย์พระราชวงศ์ก็พากันให้ทานในที่นั้นทานของพระองค์ก็ลดไป เคยบำเพ็ญทานมาก และก็มีผู้ที่มาปรารภว่าจะให้ทานบ้างก็ได้มอบทานที่เคยให้เพื่อให้บุคคลอื่นได้กระทำทานเจริญบุญกุศล เช่นพระองค์บ้าง ครั้นต่อมาพวกพลกายคือข้าราชการฝ่ายทหาร ก็ได้ไปเฝ้าทูลปรารภว่าเป็นการชอบที่พวกพลกายจะได้อาศัยพระองค์ให้ทานกระทำบุญบ้างซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงมอบประตูด้านที่สามให้พวกพลกายไป พวกพลกายก็พากันให้ทานในที่นั้นทานของพระองค์ก็ลดไป ครั้นต่อมาพวกพราหมณ์คหบดีคือข้าราชการฝ่ายพลเรือนก็ไปเฝ้าทูลปรารภว่า พระองค์ก็ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล พวกฝ่ายในก็ทรงบำเพ็ญพระกุศล พวกข้าราชการฝ่ายทหารก็ให้ทาน เป็นการชอบที่พวกพราหมณ์คหบดีจะได้อาศัยพระองค์ให้ทานกระทำบุญบ้าง ซึ่งพระเจ้าเสรีก็ได้ทรงมอบประตูด้านที่สี่ให้พวกพราหมณ์คหบดีไป พวกพราหมณ์คหบดีต่างก็พากันให้ทานในที่นั้นทานของพระเจ้าเสรีก็ลดไป จะเจริญทานต่อไปหรือว่าจะทำยังไงในเมื่อมีผู้มาขอไปหมดทั้งสี่ประตูซึ่งเคยบำเพ็ญอยู่ ประตูแรกก็คือพวกฝ่ายในประตูที่สองกษัตริย์พระราชวงศ์ประตูที่สามข้าราชการฝ่ายทหารประตูที่สี่ข้าราชการฝ่ายพลเรือน มอบให้ไปแล้วทั้งสี่ประตู ซึ่งเสรีเทพบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคถึงเรื่องในอดีตชาติของท่านต่อไป ซึ่งข้อความในพระไตรปิฎกมีว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกเจ้าหน้าที่ทั้งหลายต่างพากันเข้าไปหาหม่อมฉัน ได้ทูลสนองขึ้นว่าบัดนี้พระองค์จะไม่ทรงบำเพ็ญทานในที่ไหนๆอีกหรือ เมื่อเขาทูลอย่างนี้หม่อมฉันจึงกล่าวตอบไปว่า ท่านทั้งหลายถ้าอย่างนั้น ในท้องถิ่นชนบทนอกๆออกไป มีรายได้ใดๆเกิดขึ้น พวกท่านจงรวบรวมส่งเข้าไปในเมืองคือส่งเข้าท้องพระคลังเสียกึ่งหนึ่ง อีกกึ่งหนึ่งพวกท่านจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์คนกำพร้าคนเดินทางไกลวณิพกและยาจกทั้งหลายในชนบทนั้นเถิด ซึ่งก็เป็นเช่นดังกราบบังคมทูลถวายนี้แหละพระเจ้าข้า หม่อมฉันจึงยังไม่ถึงที่สุดแห่งบุญที่ได้บำเพ็ญไว้แห่งกุศลที่ได้ก่อสร้างไว้ตลอดกาลนานอย่างนี้ โดยที่จะมาคำนึงถึงว่าเท่านี้เป็นบุญพอแล้วเท่านี้เป็นผลของบุญพอแล้ว หรือเท่านี้ที่เราจะพึงตั้งอยู่ในสามัคคีธรรมคือพร้อมเพรียงร่วมทำบุญกับเขาพอแล้ว เสรีเทพบุตรกราบทูลพระผู้มีพระภาคต่อไปว่าน่าอัศจรรย์พระเจ้าข้าไม่เคยมีมาพระเจ้าข้าพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสแจ่มแจ้งแล้ว ชนเหล่าใดมีใจผ่องใสให้ข้าวและน้ำด้วยศรัทธาข้าวและน้ำนั้นแลย่อมพนอเขาทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเพราะเหตุนั้นสมควรเปลื้องความเหนียวแน่นเสียครอบงำมลทินของใจเสียพึงให้ทาน บุญเท่านั้นย่อมเป็นที่พึ่งของเหล่าสัตว์ในโลกหน้า ที่กล่าวถึงพระสูตรนี้ เพราะเหตุว่าโดยมากท่านผู้ฟังถ้าพูดถึงเรื่องทานหรือว่าการถวายทานแก่สมณพราหมณ์ แก่วณิพกยาจกท่านก็คิดถึงเฉพาะสิ่งที่ท่านจะหยิบยื่นให้เป็นวัตถุเป็นข้าวน้ำอาหาร แต่ว่าตัวอย่างเรื่องของพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่าเสรี จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าพระองค์จะมีผู้ที่ทูลขอปรารภที่จะให้ทาน และก็ได้ทรงมอบประตูทั้งสี่ที่เคยทรงบำเพ็ญกุศลให้กับบุคคลอื่นไปแล้วก็จริง แต่ก็ไม่หมดหนทางที่จะเจริญกุศลต่อไป ยังมีเรื่องที่จะเจริญกุศลมาก อย่างเช่นในท้องถิ่นชนบทนอกๆออกไป ซึ่งก็เป็นที่ที่ยังไม่เจริญ ซึ่งก็ควรที่จะต้องพัฒนาให้มีความสะดวกสบายมีความเจริญ เรื่องที่จะให้บุคคลอื่นได้รับความสะดวกความสบาย อย่าจำกัดแคบๆเพียงการที่จะสละวัตถุให้เท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะเกื้อกูลอนุเคราะห์บุคคลอื่นให้ได้รับความสะดวกความสบาย ก็ควรที่จะคิดถึง นั่นเป็นเรื่องของพระเจ้าแผ่นดินที่พระองค์ทรงคิดถึงเรื่องของรายได้ที่จะเกิดขึ้นในชนบทนั้นๆ ที่ควรจะแบ่งออก ครึ่งหนึ่งส่งเข้าท้องพระคลัง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนั้นก็ ให้ทานแก่สมณพราหมณ์ คนกำพร้า คนเดินทางไกล วณิพกและยาจกทั้งหลาย ในชนบทนั้น สำหรับทุกท่าน บางครั้งอาจจะมี ความผูกพันหรือว่าความเกี่ยวข้องทางด้านกฎหมาย ที่ อาจจะมีบุคคลอื่นจะต้องให้ทรัพย์สมบัติแก่ท่าน แต่ว่าบุคคลนั้นอาจจะเป็นผู้ที่ขัดสน มีความทุกข์ยากลำบาก มีภาระของครอบครัวที่จะต้องรับผิดชอบ ถ้าท่านยอมสละที่จะไม่รับ ทรัพย์สินเงินทองที่จะมาชดเชยให้ท่าน ซึ่งจะทำให้เขาได้รับความลำบากเดือดร้อน ท่านก็ให้ทานโดยการที่ว่าไม่รับสิ่งที่ท่านควรจะได้รับ เรื่องของการที่จะให้บุคคลอื่นได้รับประโยชน์สุข อย่าจำกัดแคบๆเพียงเฉพาะการสละวัตถุให้เท่านั้น แต่มีโอกาสใดที่จะเกื้อกูลแก่คนที่กำลังเดือดร้อน โดยวิธีใดๆ โดยเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ท่านก็ย่อมสามารถที่จะกระทำได้ หรือว่าอาจจะมีหลายครอบครัว ที่ต้องอาศัยพักพิงท่าน และก็อาจจะได้รับความเดือดร้อน ถ้าท่านเป็นบุคคลที่ไม่คำนึงถึงความทุกข์ยากของเขา เขาจะต้องนำทรัพย์สินเป็นรายได้ประจำเดือนมาส่งมามอบให้ท่านหรืออย่างไรก็ตาม แต่ว่าอยู่ในฐานะสภาพที่ลำบากเดือดร้อน ถ้าท่านมีจิตกุศลที่จะผ่อนปรนแบ่งเบาหรือว่าสละ เพื่อให้เขาได้พ้นจากความทุกข์ยาก ในขณะนั้นก็เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์เป็นการให้ทานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหนทางที่จะให้เจริญกุศล มีมากมายหลายประการ ไม่ควรที่จะคิดจำกัดอยู่เฉพาะในวงแคบๆว่า ถ้าเป็นการให้ทานแล้วก็คือนำข้าวน้ำไปให้แก่บุคคลที่ขัดสน หรือว่าแก่สมณพราหมณ์ที่เป็นการ ถวายบิณฑบาตหรือภัตตาหารเหล่านั้น แต่ควรที่จะได้สงเคราะห์ด้วยการให้ แก่บุคคลอื่น เท่าที่ท่านสามารถจะอนุเคราะห์ได้ ข้อความในอรรถกถา ในสารัตถปกาสินีอรรถกถาเสรีสูตรที่3มีข้อความว่า ในอดีตชาติเสรีเทพบุตรเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่าเสรี ผู้ทรงเป็นทานบดี คือให้ทานใดก็เป็นใหญ่ในการให้ ข้อความในอรรถกถามีว่าจริงอยู่ ผู้ใดตนเองบริโภคของดี แต่ให้ของไม่ดี ผู้นั้นเป็นทาสแห่งไทยธรรม ผู้ใดตนบริโภคของเช่นใดก็ให้เช่นนั้น ชื่อว่าเป็นสหายแห่งไทยธรรม ผู้ใดตนใช้สอยของพอดีพอร้าย แต่ให้ของปราณีต ชื่อว่าเป็นเชษฐะสามีทานแห่งไทยธรรม การให้ทานของพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่าเสรีนั้นเกิดจากกรรมสกตายาน คือปัญญาที่รู้ในกรรมและในผลของกรรม เมื่อพระองค์ทรงพิจารณาเห็นเงินทองที่มีมากมาย ก็เกิดกรรมสกตญาณ แล้วก็ได้ให้สร้างโรงทาน มอบหมายให้อำมาตย์เป็นผู้ให้ทานที่ประตูนั้นๆ เวลานี้ถ้าท่านผู้ใดเป็นผู้ที่มีโภคะมาก ถ้าไม่ทราบไม่รู้ว่าเป็นเพราะผลของบุญกุศลที่ได้กระทำไว้แล้วในอดีต ก็ชื่อว่าท่านไม่รู้กรรมสกตญาณ ไม่รู้เรื่องเหตุและผลว่าที่กำลังได้รับผลของกุศลอยู่ในขณะนี้ เป็นเพราะได้กระทำกุศลไว้แล้วในอดีต แต่ถ้าผู้ใดเห็น ผู้นั้นก็ทราบว่า ควรจะต้องเจริญกุศลต่อไป ไม่พึงเป็นผู้ที่คิดว่าบำเพ็ญกุศลพอแล้ว เพราะเหตุว่า พระเจ้าแผ่นดินพระนามว่าเสรีนั้น ไม่ได้ทรงคำนึงถึงว่าเท่านี้เป็นบุญพอแล้ว เท่านี้เป็นผลของบุญพอแล้ว แต่ท่านผู้ฟังอาจจะเคยคิดใช่ไหมคะ แต่ก่อนนี้ ทำบุญเท่านี้พอแล้ว ผลของบุญที่ได้เท่านี้พอแล้ว แต่ความจริงไม่พอค่ะเพราะเหตุว่าถ้าหมดผลของบุญเป็นโอกาสของอกุศลกรรมแล้วก็ผลที่ได้รับนั้นก็ตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรเป็นผู้ที่คำนึงถึงว่า เท่านี้เป็นบุญพอแล้วเท่านี้เป็นผลของบุญพอแล้ว เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานก็เหมือนกันนะคะเพียงระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเล็กๆน้อยๆคิดว่าเท่านี้พอแล้วได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะเหตุว่ายังไม่รู้ชัดในสภาพของนามธรรมและรูปธรรมตามความเป็นจริง ต้องเจริญไปเรื่อยๆจนกว่าปัญญาจะสมบูรณ์เป็นวิปัสสนาญาณะแต่ละขั้น และถึงแม้ว่าจะเป็นพระอริยะบุคคลเป็นพระโสดาบันบุคคลแล้ว ก็ยังต้องเจริญสติปัฏฐานต่อไปจนกว่าจะถึงความเป็นพระอรหันต์ เรื่อง อานิสงส์ของทาน ถ้าในปัจจุบันชาตินี้ ทานของท่านบางครั้งเป็นลักษณะของอสัปปุริสทานและบางครั้งเป็นลักษณะของสัปปุริสทานท่านก็จะได้ทราบถึงผลที่ได้รับด้วยว่าขณะนี้เป็นผลของอสัปปุริสทานในอดีตหรือว่าเป็นผลของสัปปุริสทานในอดีตที่ได้กระทำแล้ว ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตอสัปปุริสทานสูตร มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายอสัปปุริสทานห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉนคือ อสัตบุรุษย่อมให้โดยไม่เคารพหนึ่ง ให้โดยไม่อ่อนน้อมหนึ่ง ไม่ให้ด้วยมือตนเองหนึ่ง ให้ของที่เป็นเดนหนึ่ง ไม่เห็นผลที่จะพึงมาถึงให้หนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลายอสัปปุริสทานห้าประการนี้แล ดูกระภิกษุทั้งหลายสัปปุริสทานห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉนคือ สัตบุรุษย่อมให้โดยเคารพหนึ่ง ให้โดยอ่อนน้อมหนึ่ง ให้ด้วยมือตนเองหนึ่ง ให้ของไม่เป็นเดนหนึ่ง เห็นผลที่จะมาถึงให้หนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลายสัปปุริสทานห้าประการนี้แล พอจะทราบได้ไหมคะว่าการให้ของท่านแต่ละครั้งเป็นไปในลักษณะของอสัปปุริสทานหรือว่าสัปปุริสทาน ซึ่งข้อความอธิบายพระสูตรนี้ในมโนรถปุรณี อรรถกถาอสัปปุริสทาน มีข้อความว่า คำว่าย่อมให้ทานโดยไม่เคารพคือ ไม่สักการะทำให้สะอาดให้ เวลาที่ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าให้ไปโดยที่ไม่ สักการะไม่เคารพ ในทานในการให้ แล้วก็แม้ว่าวัตถุนั้นจะเป็นวัตถุที่ไม่สะอาด ก็ไม่ทำให้สะอาดเสียก่อนก็ให้ไป นั่นก็เป็นการให้ทานโดยไม่เคารพ คำว่าทำความไม่ยำเกรงให้ คือให้โดยการไม่ยำเกรงด้วยความไม่อ่อนน้อม นี่ก็เป็นสภาพลักษณะของกิริยาอาการที่ให้ว่าให้ด้วยความไม่ยำเกรง คำว่าให้ของที่เป็นเดน คือ ไม่ให้ติดต่อกัน หมายความถึงเหลือแล้วจึงให้ อาจจะไม่มีเจตนาคิดที่จะให้ก่อน ก็ไม่ให้ของที่สมบูรณ์ปราณีตดี แต่ว่าให้ของที่เหลือแล้วหรือว่าเพราะเหลือแล้วจึงให้ อีกอย่างหนึ่งย่อมให้ดุจต้องการจะทิ้งเสีย ในเมื่อสิ่งนั้นเป็นของที่เหลือไม่ต้องการแล้ว อาการที่ให้ก็เป็นการให้โดยลักษณะเหมือนกับว่าต้องการจะทิ้ง แทนที่ เป็นการที่จะมอบให้ด้วยความเคารพหรือว่าด้วยความอ่อนน้อม คำว่าเป็นผู้ไม่เห็นผลที่จะมาถึงให้คือ ไม่ยังความเห็นผลที่จะเกิดขึ้นให้อย่างนี้ว่าผลแห่งทานที่เราทำแล้วจะมาถึง คือไม่เห็นว่าการให้ แต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ให้ไปนั้นจะทำให้ได้รับผลของทาน เมื่อไม่เข้าใจอย่างนี้ ก็อาจจะให้ไปด้วยการไม่ทราบว่าผลของการให้นั้นมีแล้วแต่การให้ ว่าการให้เป็นไปในลักษณะของอสัปบุรุษหรือว่าสัปบุรุษ ข้อความต่อไปมีว่า คำว่าทำความยำเกรงให้คือ เข้าไปตั้งการยำเกรงทั้งในไทยธรรมทั้งในทักขิไณยบุคคลแล้วให้ ในสองอย่างนั้นบุคคลทำไทยธรรมให้ปราณีตให้มีโอชะคือให้มีรสอร่อย เป็นวัตถุ ที่น่ายินดีที่ควรจะรับ ถ้าทำอย่างนั้นแล้วให้ชื่อว่าเข้าไปตั้งความยำเกรงในไทยธรรม ส่วนผู้เลือกบุคคลให้ชื่อว่าเข้าไปตั้งความยำเกรงในทักขิไณยบุคคล คือในคุณความดีของผู้รับ ก็เป็นการที่ให้ด้วยความเคารพในบุคคลผู้รับ คำว่าผู้เห็นผลที่จะมาถึงให้คือเป็นผู้ที่เชื่อกรรมและก็เชื่อวิบากซึ่งเป็นผลของกรรม เมื่อให้ก็รู้ว่าการให้นั้นจักเป็นปัจจัยแก่ภพในอนาคต ที่จะให้ได้รับความสุขความสะดวกความสบายต่างๆสำหรับผลของทาน ซึ่งก็เนื่องมาจากเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงไว้ ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตสัปปุริสทานสูตร ข้อความในปัญจกนิบาตสัปปุริสทานสูตรมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทานห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉนคือ สัตบุรุษย่อมให้ทานด้วยศรัทธาหนึ่ง ย่อมให้ทานโดยเคารพหนึ่ง ย่อมให้ทานโดยกาละอันควรหนึ่ง เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานหนึ่ง ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่นหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีรูปสวยงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนัก ในที่ที่ทานนั้นผลิตผลคือในที่ที่ทานให้ผลเกิดขึ้น นี่ก็เป็นผลของการให้ด้วยศรัทธาเพราะเหตุว่าในขณะที่ให้นั้นเป็นผู้ที่มีจิตผ่องใสไม่มีความเสียดาย แต่เป็นผู้ที่มีความชื่นชมยินดีในทานที่ให้ เพราะฉะนั้นผลของผู้ที่ให้ทานด้วยศรัทธานั้น ย่อมทำให้เป็นผู้ที่มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากและเป็นผู้มีรูปสวยงามน่าดูน่าเลื่อมใสประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนักในที่ที่ทานนั้นผลิตผลคือในที่ที่ทานนั้นทำให้เกิดขึ้น ประการต่อไปนะคะ การให้ทานโดยเคารพแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มากมีโภคะมากและเป็นผู้มีบุตรภรรยาทาสคนใช้หรือคนงานเป็นผู้เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงสดับคำสั่งตั้งใจใคร่รู้ในที่ที่ทานนั้นผลิตผล ได้รับผลของทานข้อนี้หรือเปล่าคะ พิสูจน์ได้จากชีวิตประจำวัน ท่านที่เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก มีข้าทาสบริวารมากมีบุตรมีภรรยามีคนใช้ บางทีบุคคลเหล่านั้นก็ไม่เป็นผู้ที่เชื่อฟัง ไม่เงี่ยโสตลงสดับคำสั่ง นี่เป็นผลของการให้โดยไม่เคารพ นามและรูปที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีการให้ทานจริง เป็นเหตุให้เป็นผู้ที่มีทรัพย์มาก เป็นผู้ที่มั่งคั่ง มีโภคะมาก แต่เพราะเหตุว่าในขณะที่ให้นั้นไม่ได้ให้ด้วยความเคารพ เพราะฉะนั้นผลก็คือว่าถึงแม้ว่าจะมีบุตร มีภรรยา มีทาส มีคนใช้ ก็เป็นผู้ที่ไม่เชื่อฟัง ไม่เงี่ยโสตลงสดับ แต่ว่าตรงกันข้าม ถ้าท่านผู้ใดเป็นผู้ที่ให้ทานโดยเคารพ ผลก็คือว่าเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีบุตร มีภรรยา ทาส คนใช้หรือคนงาน ก็เป็นผู้ที่เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงสดับคำสั่ง ตั้งใจใคร่รู้ เพราะฉะนั้นทานก็จำแนกไปโดยละเอียดตามควรแก่เหตุ ประการต่อไปมีข้อความว่า ครั้นให้ทานโดยกาละอันควรแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก ย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามกาละบริบูรณ์ ในที่ที่ทานนั้นผลิตผล หมายความว่าเวลาที่ท่านมีความปรารถนา มีความจำเป็น มีความต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใด ท่านย่อมได้รับสิ่งนั้นที่เป็นประโยชน์สนองความต้องการ ความปรารถนาหรือความจำเป็นนั้นทันที นี่เป็นผลของการที่ให้ทานโดยกาละอันควร ถ้าขณะใดที่บุคคลหนึ่งบุคคลใด กำลังต้องการการสงเคราะห์การช่วยเหลือทันที แต่ท่านก็ยังรีรอ คิดไปคิดมาก่อน ท่านไม่ได้ให้ทานโดยกาละอันควร